ปัญหาวุ่นๆของคนทานข้าวกล้องหุงแล้วข้าวแข็งรับประทานไม่อร่อย หาซื้อยากเพราะร้านข้าวส่วนใหญ่ไม่ค่อยนำมาขาย แต่ปัญหาของผมก็หมดไปเมื่อผมหันมาทานข้าวกล้อง7สายพันธุ์ของสยามนิยมตัวนี้ครับ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าข้าวยี่ห้อนี้หุงง่ายมากๆ ข้าวหุงออกมาแล้วนิ่มและหอมน่ารับประทานมากๆเลยครับ และที่ถูกใจผมมากๆก็คือไม่ต้องลำบากไปหาซื้อข้าวกล้องจากร้านข้าวที่ไหนแล้วครับ เพราะว่าทางร้านเขามีขายแบบออนไลน์ รอบนี้ผมสั่งไป 2 วันของก็มาถึงแล้วครับ ข้อดีของข้าวกล้องตัวนี้คือเขาผสมข้าวกล้องมาให้เราถึง 7 สายพันธุ์ได้แก่ข้าวกล้องไรเบอรี่คัดพิเศษ ข้าวกล้องหอมมะลิ ข้าวกล้องสินเหล็ก ข้าวกล้องแดงมันปู ข้าวกล้องทับทิมชุมแพ ข้าวกล้องสันป่าตอง และสุดท้ายคือข้าวขาวกข43ครับเรียกว่าอัดแน่นด้วยข้าวกล้องที่มีคุณภาพมาให้เรารับประทานกันเลยนะครับ และทางร้านเขายังใส่ใจผู้บริโภคสำหรับเพื่อนๆที่กินข้าวกล้องครั้งแรกและยังหุงข้าวกล้องไม่เป็น เขาก็มีคู่มือวิธีการหุงข้าวกล้องมาให้เราด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรับประทานข้าวกล้องที่หุงง่าย หอมนิ่มและรับประทานอร่อย ผมก็ปักพิกัดร้านไว้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือของคลิปวิดีโอนี้ให้แล้วนะครับ เขามีให้เลือกซื้อหลายขนาดเพื่อนๆลองเข้าไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็หิวมากแล้ว ขออนุญาตไปรับประทานข้าวกล้องร้อนๆกับน้ำพริกปลาทูผักต้ม และอกไก่พริกไทยดำของผมก่อนนะครับ